สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องสมาชิกนะครับกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ มาพบกันนะครับกับ งวดนี้นะครับงวดวันที่16นะครับเดือน3ปี59นี่คืออีกหนึ่งสูตรนะครับที่ผมยินดีนำเสนอนะครับสูตรเด็ดเลขเด่นนะครับสูตร2ตัวล่างนะครับ คู่มือซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับมาดูกันว่างวดนี้ ผมมีตัวเลขตัวไหนมานำเสนอให้ท่านได้ชมกันนะครับมาดูกันเลยนะครับ สูตรนี้นะครับงวดที่แล้วนะครับที่ผมได้ทำไว้นะครับ มาดูกันนะครับ2ตัวล่างงวดที่1เดือน3นะครับ ปี59นะครับเลขเด่นผมวางไว้4ชุดด้วยกันนะครับจากทั้งหมด10สูตรนะครับ คัดมาเฉพาะ4สูตรนะครับที่เข้าในงวดที่แล้วนะครับ เด่นชุดที่1นะครับ708นะครับเด่นชุดที่2 3208นะครับเด่นชุดที่3 967นะครับเด่นชุดที่4นะครับ136นะครับ ผลนะครับสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ออกนะครับรางวัลที่1นะฮะเลขท้าย3ตัวนะครับ ออก686นะครับ2ตัวล่างนะครับออก06นะครับ มาดูสูตรกันที่ทำไว้ในงวดที่แล้วนะครับที่คัดสรรมาให้ได้ชมกันนะครับเลขที่เข้านะครับ ชุดแรกนะครับ เลข0เข้านะครับ เลขชุดที่2 0นะครับ เลขชุดที่3จากชุดนี้6เข้าครับ ชุดที่4 6นะครับ จะสังเกตนะฮะเข้านะครับทั้ง2หลักนะครับก็คือ0นะครับ หลัก10นะครับ6หลักหน่วยนะครับ มาดูงวดนี้กันนะครับตัวเลขผมวางไว้นะครับเหมือนงวดที่แล้วนะครับซึ่งเน้นให้หลัก10อยู่ข้างหน้านะครับสังเกตให้ดีนะครับ งวดวันที่16เดือน3นะครับสำหรับสูตร2ตัวล่างนะครับจับมา4ชุด4สูตรเหมือนเดิมนะครับ ชุดแรกนะครับเด่น27นะครับชุดที่2นะครับ7102นะครับ ชุดที่3นะครับ718นะฮะ ชุดที่4นะครับ853นะครับ มาดูนะครับว่าจะเข้าล่าง ต่อเนื่องเหมือนงวดที่แล้วหรือเปล่านะครับสำหรับสูตรนี้ฮะสูตร2ตัวล่างนะครับ ผมเน้นนะให้หลัก10อยู่ฝั่งซ้ายมือนะครับ หลักหน่วยอยู่ขวามือนะครับ หวังว่าคงจะไม่ดิ้นสลับกันนะฮะก็มาลุ้นไปพร้อมๆกันก็แล้วกันนะครับนี่เป็นสูตรล่างนะครับ ที่นำเสนอลงนะครับเป็นงวดแรกนะครับยังไงก็ ลองติดตามผลกันดูนะครับ งวดที่แล้ว ผมเล่นสูตรนี้นะครับ ก็ได้ค่ากับข้าวมานิดหน่อย วันนี้ก็เลยนำเสนอนะครับหวังว่า พี่น้องสมาชิกก็คงจะโชคดีนะครับจากเลขชุดนี้นะครับสูตร2ตัวล่างนะครับ ไงก็ลองติดตามผลกันดูกันแล้วกันนะครับถ้ายังไม่มั่นใจนะครับก็จดตัวเลขไว้นะครับมาดูผลกันก่อนสำหรับงวดนี้นะฮะ หรือแคปหน้าจอไว้นะครับมาดูผลไปด้วยกันนะครับถ้างวดนี้เข้านะครับงวดหน้า ได้ชมอีกแน่นอนนะครับสำหรับสูตร2ตัวล่างนะครับจากเลข4ชุดนะครับ4สูตรจากทั้งหมด10สูตรนะครับ วันนี้ก็คงจะฝากนะฮะสูตร2ตัวล่างไว้แต่เพียงเท่านี้ก็แล้วกันนะครับแล้วพบกันใหม่นะฮะในโอกาสต่อๆไปนะครับสำหรับวันนี้นะฮะ โชคดีนะครับมีเงินใช้ทุกๆท่านกันแล้วกันนะครับ สวัสดีพี่น้องทุกท่านครับสวัสดีครับ